เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย
ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป
เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร
โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา
แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้
จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา
ขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป
เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร
โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา
แผ่นดินจะดีในไม่ช้า
ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
ปีมาแล้วนะผมก็มีความวาดหวังว่าทำยังไงประชาชนเราจะมีที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครอบครัวอบอุ่นมีความสุข แล้วก็ จะได้มีโอกาสได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับวันหน้าโลกเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมของบ้านเมืองของเรา ไว้ตั้งแต่วันนี้ ที่อยู่อาศัยนั้นเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่สุดสำหรับพวกเรานะครับแม้กระทั่งตัวนายกเอง นะ ก็ทุกคนมีครอบครัวนะ แต่เนื่องจากว่าเรา ยังมีความ เรียกว่าอะไรเหลื่อมล้ำทางรายได้ทางอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้น คำว่าความเป็นธรรมก็คือรัฐบาลเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ต้องดูแลคนที่ มีรายได้น้อย นะ ให้เขามีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นใช่ไหมโดยการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน นะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเป็นโครงการที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้มันดีมันก็จะดีถ้าเราทำให้มันเสียมันก็เสียใช่ไหมผมก็เน้นย้ำมาตั้งแต่แรกแล้วว่ารัฐบาลผมเองก็ยินดีที่จะสนับสนุนทุกๆอย่างที่สามารถดำเนินการได้นะครับทั้งนี้ก็ตาม วิสัยทัศน์ของเรานะคือคนไทยประเทศไทยต้องมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะนั่นคืออนาคตของประเทศไทยเนาะ
ประเทศไทย